สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ ตอนนี้นุชอยู่ที่จิมนะคะ กระจกข้างหลัง อยากโชว์หุ่นอยากโชว์หุ่นเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ไปออกกำลังกายนะคะ ปั้นหุ่นกันนะคะ เดี๋ยวคนนุชก็จะวานเพื่อนนะคะว่าให้ถ่ายวิดีโอนะคะเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักโรซี่นะคะ ทุกคน นุชจะถ่ายวิดีโอให้ดูท่าบริหารก้นที่นุช ทำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในยิมอีกทีนึงนะคะ
โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ นุชจะมาทำให้ดูนะคะ โดยที่นุชไม่ได้ใส่น้ำหนักนะคะ ทุกคน เพราะว่านุชเพิ่งจะเทรนขาไปเมื่อ2วันก่อน ที่เนี่ยนุชกำลังพักขาอยู่นะคะ นุชเลยไม่ใส่น้ำหนักในการ squat นะคะ นุชจะมา squat ให้ทุกคนดูนะคะ เริ่มแรกให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะว่าการวางเท้า squat อะ วางเท้าไม่เหมือนกันก็ได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้นุชวานให้โรซี่ถ่ายให้สงสารนางมากเลย นางต้องมุด มาข้างหน้าของนุชแล้วนางต้องนั่งถ่ายขาให้นุชนะคะ เดี๋ยวนุชจะบอกทุกคนว่าวางเท้าแบบไหนเราถึงจะได้ก้นนะคะ ให้วางเท้าประมาณนี้นะคะ ประมาณลำตัวของเรานะคะ แบบในวิดีโอนะ แล้วถ้าเป็นแบบกว้างแบบนี้นะคะ มันจะได้ขา ต้นขาง่ามขานะคะ ตรงนั้นนะคะ จะเป็นเน้นง่ามขานะคะ ทีนี้ให้เราวางเท้าแบบนี้นะคะ ประมาณลำตัว นะคะ พอถ้าเราวางเท้าประมาณลำตัวเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ ให้เรา squat นะคะ การ squat นะคะที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่เอาหัวเข่าลงก่อน ไม่ใช่เอาขาลงก่อนนะคะ เราจะต้องเอาตูดนะคะ ออกก่อนนะคะ เอาตูดออกแล้วขากับหัวเข่าถึงจะลงตามนะคะ squat ตูดออกนะคะ น้ำหนักลงไป ที่ตูดยกขึ้น ห้ามแกว่งตูดนะคะ หมายถึงว่าอย่าวิ่งตูดขึ้นมา ขาของเรานะคะ ต้องมั่นคงนะคะ หัวเข่ามั่นคง ห้ามเคลื่อนนะคะ ห้ามแกว่ง ขาห้ามแกว่ง หัวเข่าห้ามแกว่งนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ ขึ้น พอเรา สควอตลงขึ้นปุ๊บ ให้เราขมิบก้นนะคะ ขมิบก้นของเรานะคะ ปุ๊บ ขมิบก้นนะ เห็นไหม จะเห็นกางเกงนุชนะ กางเกงมันจะขยุบ เห็นไหม นุชจะขมิบก้นนะคะ ลงปุ๊บ ขึ้นขมิบก้น ยิ่งเราสควอตได้ต่ำมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งได้ก้นมากเท่านั้นนะคะ ทุกคนไปฝึกทำดูนะคะ ท่าสควอตนะ
ต่อมาคือท่าโรมาเนียนเดดลิฟต์นะคะ
ก็คือเราจะวางถ้าทำกับ Smith Machine แบบนี้ดูตามวิดีโอที่นุชทำนะ นี่ก็จะถือแล้วก็ถือบาร์เบลไว้อย่างนี้นะคะ ใส่น้ำหนักเท่าที่เราแขนเรากำลังไหวนะคะ ปล่อยน้ำหนักให้ลงไปตามที่ขานะคะ ให้เอาตูดออกก่อนแล้วปล่อยน้ำหนักให้ลงไปตามที่ขา ถ้า ต้นขาหลังของเราตึงนะคะ ให้เรายกบาร์เบลขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ หลังตรงนะคะ คางก้มลงนะคะ คางอย่าเงยหน้าขึ้นนะคะ ห้ามเงยหน้าขึ้นนะคะ RDLS นะคะท่านี้
ต่อมามาถึงท่า hip thrust นะคะ ทุกคนท่า hip thrust นะคะ ถ้าใครมีเครื่องแบบนี้ที่ยิมก็ทำแบบนี้นะคะ หัวเข่า วางเท้านะคะ เท่ากับลำตัวเหมือนเดิมนะคะ คางนะคะให้อยู่เหมือนในวิดีโอนะคะ มองตรงนะคะห้ามเงยหัวลงไปเวลายกก้นขึ้นนะคะ ให้อยู่เหมือนในวิดีโอนะคะ คางหน้ามองตรงนะคะ อย่าเงยหัวลงไปนะคะ และเวลายกก้นขึ้นให้ขมิบก้นนะคะ ขมิบก้นทุกครั้งตอนยกก้นขึ้นนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องนี่ที่ยิมนะคะ ก็ให้นอนไปกับเตียงนะคะ แล้วก็เอาบาร์เบลนะคะ ใส่น้ำหนักนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงช่วงต้นขาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ขึ้นลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ขมิบก้นขึ้น วางคางไว้ตรงนะคะ คางตรงหน้าตรงมองไปข้างหน้านะคะ อย่าเอียงหัวไปข้างหลังนะคะ ท่าต่อมานะคะคือท่า Bulgarian Split Squat ท่านี้เป็นท่า favorite ของนุชเลยนะคะ หมายถึงเป็นท่า ที่นุช เรียกว่าได้ตูดสุดๆก็ท่านี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นท่าไม้ตายมาก ท่านี้จะเหนื่อยมากแล้วก็ยากมากนะคะ ให้ทุกคนนั่งไปที่เตียงแบบนี้นะคะ ที่มีในยิมนะ แล้วก็ให้ทุกคนนั่งแล้วเอาขานะคะ ยื่นไปให้สุด แล้วเราจะได้องศาที่ดีพอดีตัวของเรานะ แล้วก็ เอียงลำตัวไปข้างหน้านะคะ เอียงตัวไปข้างหน้า แล้วก็ squat ลงขึ้นนะคะ เหมือนในวิดีโอนะเดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะคะ หา weight มาได้นะคะ หา weight ถ้าใครเพิ่งเริ่มทำก็ไม่ต้องเอา weight หนักมากนะคะ จะใช้ weight 2มือก็ได้นะคะ แต่นุชถนัดใช้ weight มือเดียว นุชก็ใช้มือเดียวนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะลำตัวนะคะ เอียงไปข้างหน้านะคะ แล้วเราจะได้ก้น ถ้าเราไม่เอียงลำตัวไปข้างหน้า ถ้าเรายืนตรงนะคะ มันจะได้ไปที่ต้นขามากกว่าก้นนะคะ พอทำข้างหนึ่งเสร็จแล้วก็สลับไปอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็นับนะคะให้ได้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ท่านี้ห้ามพลาดนะคะ จะเหนื่อยมากแต่ว่าได้ก้นดีมากค่ะ ต่อมานะคะมาถึง leg press นะคะ leg press อันนี้เป็นเครื่อง leg press นะคะ การที่เราจะได้ก้นหรือเปล่าคะอยู่ที่เราวางขา ถ้าวางขาออกแบบนี้ในวิดีโอเนี่ยจะได้ตรงง่ามขานะคะ หรือ hamstring นะคะ ถ้าวางขาสูงเหมือนที่นุชทำให้ดูตอนนี้จะได้ก้นนะคะ วางขาสูงประมาณลำตัวของเรานะคะ แบบนี้จะได้ก้นนะคะ
ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มนะคะ อย่าใส่น้ำหนักเยอะนะ เพราะว่าเครื่องนี้ค่อนข้างอันตราย ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าใส่น้ำหนักเยอะไปลงมาทับขาเราเนี่ยเราไม่ไหวนะคะ ตอนนี้นุชแค่ทำให้ดูนุชไม่ใส่น้ำหนักเยอะนะคะเพราะนุชเพิ่ง train ขามาเหมือนที่นุชบอกเนาะ นี่นะคะ แล้วเวลาเนี่ยอย่าให้หัวเข่าเราตึงนะคะ เวลา เหยียบขึ้นไปอย่าให้หัวเข่าตึงประมาณสัก แบบเนี้ยเหมือนในวิดีโอนะคะ แล้วก็กลับมา
ตอนนี้นะคะนุชก็ายิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เข้
แล้วก็ไปซื้อกับข้าวมานะคะ นี่เจอรี่ก็มา train กับนุชด้วยนะคะ แล้วก็โรสซี่นะคะ เพื่อนของนุชนะมา train ด้วยกันนะคะ นุชก็เลยลืมเลยไม่ได้ แนะนำโรซี่ให้ทุกคนรู้จักเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ข้างหน้านะคะ นุชจะแนะนำโรซี่นะคะ คนที่ถ่ายวิดีโอให้นุชนะคะ วันนี้นะ ให้ทุกคนรู้จักนะคะ วันนี้นะเราก็มา train มาออกกำลังกายมา train หัวไหล่นะคะ ไหล่กับอกนะคะ ทุกคนท่านี้นุชก็เลยวานโรซี่นะคะ ให้ถ่ายวิดีโอให้นุชเนาะ ถ้าไม่ได้โรซี่นี่ก็ไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ เพราะว่าเจอรี่เขาก็ train ของเขานะคะ เดี๋ยววันนี้นุชก็จะขอลาทุกคนไปกับเจอรี่นะคะ ถ้ามีอะไรมีคำถามอะไรก็เขียนคอมเมนต์เขามาถามนุชได้นะคะ จริงๆอ่ะ ท่าที่นุชให้ไปวันนี้นะคะ เป็นท่าที่โฟกัสที่ก้น ทุกท่านะคะ โฟกัสที่ก้นทุกท่าเหมือนที่นุชเคยบอกนะคะว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เราได้ก้น ก็เข้าไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่านุชก็จะ train มากกว่านี้หลายท่า แต่ว่า ท่าอื่นที่นุช train ก็คือนุชโฟกัสที่ขานะคะ 4-5 ท่าเนี่ยที่โฟกัสที่ก้นนะคะ ให้ทุกคนเอาไปทำ กันดูนะคะ ก็มีแต่ท่าเหนื่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้นุชขอลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังจะขับรถกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืม
อย่าลืม
กดติดตาม
กดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ให้ด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ออก YouTube นะ อันนี้ออก YouTube นะ เอาเลย วันนี้เราพาโรซี่มา train ด้วยนะคะ นี่คือโรซี่นะคะ โรซี่มาจากประเทศอุดรนะคะทุกคน เอาศรีสะเกษว่าโอ๊ยเนาะ เออใช่จุ่มมาจากอุดรเนี่ยฉันลืมผิดคนเลย ตอนนี้เรากำลัง train หน้าอกกันอยู่นะคะ ตอนนี้เน้นเน้นอกนะคะ ปึ๊กปึ๊ก อกกระชับ แข็งแรงมาก ดูแขนก่อน ดูแขนก่อน